ตัวนี้ก็จะเป็น plate mat นะคะ ก็คือแผ่นรองจานที่เป็นแผ่นพลาสติก ที่เราเอาไว้วางบนโต๊ะอาหารนะคะ ตัวนี้มันจะไม่เป็นลานะคะ แล้วก็มีค่อนข้างจะเลือกหลายลาย แล้วก็ความแข็งแรงทนทานงานก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่ลูกค้าต้องการลายไหนยังไงต้องระบุโค้ดให้นิดนึงนะคะ เข้าไปดูใน www.thaitu.com เลยก็ได้ ตัวนี้ไซส์มันจะเป็นไซส์ 30 x 44 เซน เป็นไซส์เดียวมาตรฐานนะคะ แล้วก็ถ้าเอาจำนวนหลายใบยังไงเมลมาหรือว่าโทรมาขอเพื่อขอใบเสนอราคาให้นะคะ เพราะปกติตัวพวกกลุ่มอย่างนี้มาตรฐานงานจะเป็นส่งงานโรงแรมอยู่แล้ว งานค่อนข้างจะหนานะคะ แล้วถ้าเกิดมีจำนวนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราลดให้นะคะ ตัวนี้ก็ทำไปทำมาก็ค่อนข้างลายตานิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่มั่นใจคุณภาพงานอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถจะสั่งตัวอย่างนะคะ ไปดูได้นะคะ ก็ค่าจัดส่งก็ประมาณ 50 บาท ถ้าเป็นลูกค้าเก่าคลังครัวเรือนยังไงรบกวนแจ้งด้วยนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศอะค่ะ ขอบคุณค่ะ ลายเยอะจริงๆนะเนี่ย เอามาทุกลายเลยนะคะ